สวัสดีค่ะพี่ทอง สวัสดีพี่ทองพี่สีแก้วแล้วก็พี่โถด้วยนะจ๊ะ โดยกล่าวโดยกระหม่อมข้อเดชาประกาศจายาไม่ผลกล่าว มองควายิ่งยานิซาตีกรบ บัดนี้พี่ยอดทองพร้อมด้วยลูกน้องตั้งสองคนเดินทางมาถึงแล้ว น้องควายิ่งยานิซามีสิ่งหนึ่งประกันใดบอกพี่ทองและก็ลูกน้องตั้งสองคนมาได้เลยพระเจ้าค่ะ ไอ้แก้วมึงยับเดียวดิ แก้ว แก้ว มึงยับเดียวดิ ไอ้แก้ว เดี๋ยวเฉยอย่าต้องมึงยับเดียวดิให้กูยับไปหน่อยอย่าผมกลัวควันยังว่าลูกผีสักที คำกับลูกน้องสองคำกับลูกน้องกูไม่รู้ไปเป็นลูกน้องมันเมื่อใด ก็อย่ากูนี่แหละไม่รู้เป็นลูกน้องมันเมื่อใด คนเราเป็นลูกผีคนใจมันต้องถึงใจมันต้องสปอร์ต ใจมันต้องตึงใจมันต้องสปอร์ตปันเจือหนูมึงไปแล่หนูมึงกับโกบนตีมันหนู ใจตึงใจสปอร์ต มึงไปแล่หนูมึงกับ เบมินปันหนู ปันเจือใจตึงใจสปอร์ตอย่าพอไม่ต้องเป็นลูกปีคนไหนเลยอย่าพอมัวอยู่มันมามาบูแต่เจ็บแหม ไล่ตีแล้วมึงไงโต๊ะกูยอมรับมึงไล่ตีแล้วนะ เจ็บแล้วกูตบตายแต่เดี๋ยวใจ ปันปลื้อไม่รู้รบกันอีตายต้องโกนี้ เดี๋ยวใจก็ได้รบพนันไล่จริงแล้วแก้ว ไล่จริงเปลือนู่นวันก่อนกูจ้างไปตัดยางแต่ส่วนกู มึงจ้างเคยจ้างไอ้โต้ ไปตัดยางแต่น้อยไปตัดยางแต่ส่วนกู แบ่งอะไรแกหกสี่หกสี่กูเต่าแกหกไอ้มันนั่นสี่สิบกูนกสิบ จึงกานี้ใกล้ได้ที่หนึ่งเจ็ดพันมั่งแปดพันมั่งทำกี้เหยียดผมรอบลาสุดได้แปดเบิ้ลเจ็ด <laughs> ได้ตังแปดเบิ้ลเจ็ดแล้วไม่ดีได้ตังหมากได้ตังหมากกับเปรตเจ็ดแม่มค่ายไม้กูแล้ว ยังแต่นะเหยียดผมลูกน้องค่ายไม้เต่าแกเหยียดผมยังแต่เปรตนี้แหละ ใช่เหยียดผมค่ายไม้เต่าแกเลย เอาไม้นู่นตัวเจ้าก็มาเล่แล้ว มาเล่เรื่อยกูไอ้ใกล้เทียนเนี่ย กรีแม่ม บ้าอยู่แต่บ้านต่างเพศนี้กูบอกเลยนะถ้าปืนไม่แพงอย่างแบบกูยิงถุมแล้วไอ้โต้นี้กูบอกว่า ไอ้เรื่องก็ว่าว่าถ้าซ้ำเป็ดไม่แพงเลยกูยิงถุมแล้ว นี่โจกดีซ้ำเป็ดบอกแก่เส้น มึงโรปลือว่าซ้ำเป็ดบอกแก่เส้น พอดีว่าพอแกบอกมาเลย พอไรพอกาแกบอกว่าซ้ำเป็ดบอกแก่เส้นน้องยกต้องเออว่ะ เก็ดแม่มนี่ถ้าบอกไม่แพงกูยิงถุมแล้ว โอ้แต่ของมึงแพงไปเจอเตี้ยเตี้ยบันกูนี่ซ้ำบอกเลยซ้ำบอกเลย อยู่แต่ในเหลาซ้ำบอกเลยอยู่เตี้ยเตี้ยน้ำโลบอะไร ไอ้ไรอะปืนนะเนื้อ ไม่ใช่แล้วอะไรกันเนี่ยน้ำมันเนี่ยจะแม่ม บ้าอยู่แต่มันเปรตตามใจเลย กูไม่ชอบเลยไอ้โต้จริงปะนะไล่จริงไล่ยางกับกูเลยจริงกูไม่ชอบ พี่ทองอย่าไปทะเลาะกับพี่โถเลยนะคะเราเป็นเพื่อนกันเราต้องรักกัน เราต้องมีความสมัครสมานสามัคคีกันเราอย่าทะเลาะกันเลย พี่ไม่อยากทะเลาะกับแต่มันประเด็นไล่จริงกับไอ้โต จริงไม่ชอบไล่จริง กับพี่โถนี่ไม่ค่อยถูกกันไม่ค่อยโตโกกันน้องกว่ายิ่งเออ รบกันนี่แขตาย กับพี่โถนั่นเลยจ้าครับ เอาละไม่ต้องทะเลาะกันเราอยู่กันมาตั้งหลายปี ในวันนี้น้องกว่ายิ่งไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรได้กับ น้องอยากจะถามพี่ทองก่อนที่จะเข้าเรื่องของน้องอยากจะถามพี่ทองว่าพี่ทองนี่มีครอบครัวไหมจ๊ะ เออพี่ทองนะครับใช่จ้ะ พี่ก็อยากจะบอกกับว่าพี่นี่ก็เคยมีเมียครับ พี่ทองนี่มีเมียด้วยครับ เขาบอกแล้วกับสุภาษิตโบราณเขาบอกว่ายังไงล่ะจ๊ะแว่นดีเพราะวัวพัวดีเพราะเมีย อ๋อแว่นนี่ดีเพราะวัวพัวดีเพราะเมียถูกต้องแก้วเขาบอกแล้วเคยมีคำถามเพื่อรัก มีคำถามว่าเพื่อว่าอะไรไม่แพง ไอ้เรื่องไม่แพงเมีย มึงรู้เพื่อเมียไม่แพงนัวพอก้าแกบอกแล้วว่าเมียไม่แพง ปันพรื้แกไม่แพงเพราะว่าเมียถูกเสมออ๋อ เมียนี่ถูกเสมอเออตามใจทำอะไรแล้วถูกตั้งเพ โอ้เมียนี่ถูกเสมอเออ อ๋อนั่นเป็นจุภาษิตโบราณเขาบอกแล้ว จริง แต่ว่านี่พออย่างชั่ว ปันพรื้ได้พออย่างชั่วกูได้คาถาของพ่อค้ามาแล้ว พ่อค้าพ่อบานาน่าโบตันยื้อเออคาถาอะไรคาถาปราบเมีย โอ้ถ้าพ่อค้าแกรบกับแม่เหล็กนั่นแกมีคาถาแกมีคาถาเรียบร้อย แล้วแกให้กูมาแล้ว คาถาปราบเมียคาถาอะไรคาถาสามโน มันโยปรันพื้นแล้วคาถาสามโนสมมุติเมียกี้แจงเมียกี้บนเมียกี้ได้ขายคาถาสามโนเลยรับรองได้พ้น ปันพื้นสมมุติเมียแจงเมียบนเมียด่าให้ชายโนตีหนึ่ง นอยได้โนตีหนึ่งโนหนึ่ง โนหนึ่งปันเพื่อตามใจเมียแจงเมียบนเมียด่าปันเพื่อชายโนตีหนึ่งโนหนึ่ง ปันเพื่อโนหนึ่งโย้ยหนึ่งหนึ่งอย่าไปเตี้ยงกับมันนี่ โอ้ยโย้ยหนึ่งหนึ่งอย่าไปเตี้ยงไม่ต้องไปตอบโต้เออแล้วถ้าสมมติเราอย่างหนึ่งแล้วมันอย่างด่าอยู่ต่ำพื้นแล้วพอข้าบอกเลยว่าให้ชายโนเตะซ่อง ให้ชายโนเตะซ่องหน่อยละโนนอน ปันพื้นแล้วถ้ามึงง่วงมึงจะเข้าไปนอน มึงไม่ต้องไปตอบโต้ได้เมียแจงเมียบนเมียด่า ไม่ต้องไปตอบโต้ได้ชายโนเตะซ่องนอนนอน แล้วถ้าสมมติมึงชายโนเตะซ่องแล้วเข้าไปนอนแล้วเมียยังตามไปด่าตั้งแต่นอนใช่ชายโนเตะซ้ำโนได้ลาวโนเตะซ้ำพอข้าแกบอกเลยว่าชายโนนี่เมียหนึ่งเงียบกริบ ให้ได้โนเตะซ้ำโนนวม <laughs> นอนนวมเออแกแกได้บานาน่าโบดแกใจโน่แต่ร่ามนี่กูบอกไว้ ใจโน่ได้นอนวม โอ้ยใจนอนนวมไม่ใจนอนวมแล้วมันเป็นสัจธรรมไหมแก้ว มันเป็นสัจธรรมยังไงเลยครับพี่ทองมันเป็นสัจธรรมน้องกว่ายิ่งกับ คนเราผู้ชายคบกับผู้หญิงไม่ไม่ก็บอกเลยว่าผู้ชายมักจะเป็นช้างเท้าหน้าผู้หญิงมักจะเป็นช้างเท้าหลัง อ๋อผู้ชายนี่มักจะเป็นช้างเท้าหน้าผู้หญิงมักจะเป็นช้างเท้าหลังครับ หมายความไม่ยังไงเลยจ๊ะไม่ความว่าต้นแต่งงานคบกันไม่ไม่ ผู้ชายบอกว่าจะไปไหนผู้ชายบอกว่าจะทำอะไรผู้หญิงจะเชื่อหมด อ๋อผู้ชายบอกว่าจะไปไหนจะทำอะไรผู้หญิงจะเชื่อหมดครับ แล้วมันมาเปลี่ยนตอนไหนแล้วอะตองไอ้ไรก็ว่าว่ามันมาเปลี่ยนตอนไหนแล้วคบกันได้ประมาณสองสามปีแล้วจะเปลี่ยนสถานะเรา เปลี่ยนเป็นปันพืชแล้วพอคบกันสองสามปี เปลี่ยนเป็นผู้หญิงจะมาเป็นช้างเท้าหน้าส่วนผู้ชายจะมาเป็นช้างเท้าหลัง ผู้หญิงมาเป็นช้างเท้าหน้าผู้ชายมาเป็นช้างเท้าหลังหันปันเพื่อคบกันสองสามปีผู้ชายบอกว่าไปแมคโคร แล้วผู้หญิงกุยไปโลตัส พ่อผู้ชายบอกว่าไปโลตัสผู้หญิงบอกว่าไปเซ็นทรัล พ่อผู้ชายบอกว่าไปเซ็นทรัลผู้หญิงบอกไปบิ๊กซี นั่นคือคบกันประมาณกี่ปีคบกันประมาณสามปี แต่มันจะมาเปลี่ยนสถานะที่ก็แล้ว มาเปลี่ยนสถานะตอนไหนแล้วตอนเตมีลูกมีเต้า ปันปลื้อแล้วผู้หญิงจะเปลี่ยนสถานะที่ก็แล้วทีนี้เปลี่ยนเป็นอะไรทีนี้เปลี่ยนเป็นช้างตั้งตัว ปันปลื้ออ๋อพอเกิดหลงไปแล้วตาเมียกู คบกันไม่ไม่นำนักสี่สิบหกกิโล ตอนนี้แปดสิบเก้ากิโลว้าว ไอ้เรื่องแกพี่ปะนั้น คือมันไม่ใจพี่ปันปลื้อแล่แต่เมียกูต้องเข้าใจมันชอบเข้าวัดทำบุญ แล้วเกี่ยวอะไรกับเข้าวัดทำบุญแปดคำสิบห้าคำกูอยากจะบอกไว้ ปันปลื้อวัดอุทัยชนะรามนี้พอฐานเคียนนี้ เมียกูเข้าวัดทำบุญข้าวประจำ วันพระแปดคำสิบห้าคำหัน ถึงการนี้เข้าไปเข้าไปวัดเข้าไปทำบุญแล้วมันเกี่ยวอะไรกับอวนคือพอดีว่าเจ้าอาวาสเขาเถเขาซ่อน ก็ซ่อนว่าพรือออกแปดคำสิบห้าคำเมียเข้าไปวัดทำบุญถวายสังฆทานผ้าจันดับไปวัดไปถวายพระ ป้าจันดับไปวัดไปถวายพระเออแล้วมันไปเชื่อพระ พันพรือก็ได้เชื่อพระพระเขาเตะได้ควางเขาเตะว่าพรือว่าโยมถ้าคนเราอยากได้บุญนั้นให้ทานมากๆ เมียกูกลับไปบ้านไอ้แกเว้ยปันเพื่อวันหนึ่งห้าโคมห้าโคม ทำไมไรเด็กข้าวเลยจัดแม่ม โอ้ไปกินข้าวเออแต่ว่าว่างนี้ยังจัวเร็ว ปันพื้นได้ยังจัวโอ้เขาไปออกกำลังกายดูไปกับเคยไปกับเมียนั่งซักอะไร เคยเจโบอะไรคุณครูสอนโรงเรียนเทศบาลห้า มากันวันนี้มากันนะไปทำไมไรอาชาบำบัด อะไรคืออาชาบำบัดล่ะครับพี่ทองเออเขาเรียกว่าอาชาบำบัดนี่คือการขี่ม้ากับน้องกว่ายิ่ง อาชาบำบัดนี่คือการขี่ม้าครับ เมียมึงได้พ้นไอ้ทองไปแก้มาโอ้ไปแกในเมืองบ้านโดหนูแก้วมึงกินเล่ตะ แล้วใจเป็นไงไรใจเป็นคอดคอดหนึ่งพันห้า คอดหนึ่งพันห้าเออเมียกูไปแก้ได้คอดหนึ่งประมาณสองอาทิตย์ ปั่นปลื้มมังพ้นตอบรับน้ำหนักลดเกือบแปดโลว้า กันถ้าน้ำหนักลดดีปนนี้เดี๋ยวจะกูพาแม่เล็กไปกันต่อเช้า พาแกไปลดน้ำหนักจากที่เอาแล้วไปละได้พ้น น้ำหนักเมียมึงนี่ไม่ความมาขับมาขี่มาน้ำหนักลดน้ำหนักลดไปกิโลน้ำหนักเมียมึงอันนี้ไม่ใช่น้ำหนักอะไรน้ำหนักมาโด โอ้ต่อจากกูป้าแม่เล็กไปกูไม่ป้าไปแล้ว เห็ดผมกาดอุ่นไป อยู่แต่เมียมึงตั้งไปอยู่แต่เมียกูตั้งไป โอ้ร้อยนะเมียมึงนะแล้วมึงนี่มีเมียกูมีเมียแล้วไอ้โต้มึงมีความรักกับเขามั้งไหม ไอ้เลยก็ว่ากูจำว่ามึงงั้นเคยมีความรักกับเขามั้งไหม โอ้กูก็เคยมีความรัก มึงนี่เคยมีความรักเออกูนี่มีความรักสามครั้ง กูเคยมีความคนรักสองสามคนและกูเคยมีความรักสามคน พี่โตมีความรักสามครั้งเลยจ้าครับ นายปันเพื่อมึงมีความรักสามครั้งกูจะบอกว่าของกูนี่เป็นคนที่ไม่สมหวังกับความรัก มึงนี่ไม่สมหวังกับความรักปันเพื่อโจ้กูจะบอกว่าคนเด็กแกกูไม่สมหวังกับความรักเนี่ยแกทำงานอยู่เตเซเว่นอยู่เตไหนอยู่เตเนลาดการดิด พอทำงานเตเซเว่นการดิดเออแต่ว่าต้องเลิกกัน ปันเพื่อคบกันได้เท่าใดคบกันได้สามเดือนกับยี่สิบวัน เดี๋ยวใช้แกต้องเลิกกันนะมันติดอยู่อีกหนึ่ง ติดอยู่แต่ตรงไหนติดตรงแต่ว่าพ่อแม่มันมันไม่ชอบกู พอติดตรงแต่พ่อแม่มันไม่ชอบมึงเออถึงกูไปเลิก ถึงกูไปได้คนเตะจ้อง คนเตะจ้องนี่คบกันเท่าใดคบกันประมาณ ห้าเดือนกับยี่ห้าวัน แต่ว่าก็ต้องเลิกกันแล้ว ใช่พ่อแม่มันไม่ชอบมึงไม่ใจ เดี๋ยวมันติดตรงไหนติดตรงแต่ว่าพ่อแม่กูไม่ชอบมัน โอ้ก็ได้เลิกกันแล้วเออทีนี้ไปพบกับคนเตะสามมึงว่าคบกันนานแต่เพื่อน คบกันเท่าใดคบกันประมาณหนึ่งปีกับยี่สิบแปดวัน แล้วปันเพื่อเลยก็ต้องเลิกกันแล้ว เดี๋ยวใจแกต้องเลิกกันนะพ่อแม่มันไม่ชอบมึงเหรอไม่พ่อแม่มันก็ชอบกูนะ แสดงว่าพ่อแม่มึงไม่ชอบมันพ่อแม่มันก็ชอบกูแหละเดี๋ยวมันติดอยู่แต่ตรงไหนมันติดตรงนี้เดียวนี่ติดตรงไหนติดตรงแต่ว่าผัวมันไม่ชอบกู เจ็ดแม่มปลำเอาเมียเพื่อนแล้ว ใช่แกชอบกับเมียเพื่อนโอ้โหมันลุ้นมันเล่นกีฬาฟุตบอลแบบนั้น มันลุ้นเพื่อมันเล่นกีฬาฟุตบอลมันลุ้นนั่นแหละลุ้นว่าพวกมันนี่ยิงกูบ้าใดอะไรเงี้ยแม่ง บ้าเพ่ ว่างนี้กูไม่ชอบแล้วกับเมียเพื่อน แต่มึงไปชอบใครกูไปชอบแม่ไม้ ไปชอบแม่ไม้เออชอบแม่ไม้แกน้อยแกเต้นี่แม่ไม้ลุย แม่ไม้ลุยเจ้านี้เออ นี่กูแต่งเพลงไว้เพลงไว้จีบแม่ไม้ แต่งเพลงไว้เพลงไว้จีบแม่ไม้เออ เพลงอะไรแอบรักแม่ไม้ ในลองลองเลยที่แอบรักแม่ไม้ ท่านผู้ชมที่ก็ตบรักถ้าใครอยากฟังเพลงแอบรักแม่ไม้กดเสียงตบมือดังๆสักครั้งครับ มึงไงก็ตบมือใช้กูเจ๊กได้เลยว่ายังกี่คนแล้ว แต่ยังไม่กี่คนกับกูเลิกแต่นั้น ลงแต่ก็ตบไปแล้ว ลงเลยอ่ะเฮ้ <coughs> เป็นโสดมานานตัวไม่ต้องการมีเมีย พูดจริงๆนะเนี่ยพูดถึงเรื่องเมียแล้วรำคาญ ตัวรูปไม่หล่อผู้หญิงเคยขอแต่งงานแต่พี่นี่ไม่ ต้องการ จะแต่งงาน กับหญิงใด ไม่ดาวิกา ทั้งยายาลูกงาม พูดจริงๆเคยวิ่งตาม มาขอความเห็นใจ เป็นแขกดาราตั้งแต่ตายังยังกลางไกลแต่โทนี่บอกบายบาย ไล่ให้ไป ไม่มอง แต่มาวันนี้ ใจของพี่สับสน มาเจอแม่ไม้หนึ่งคน เธอสวยบาดใจจริงน้อง แม่ไม้กระเดชจะงามตา หน้ามอง แม่ไม้กระเดชจะงามตา หน้ามอง หากไม่มีใครจอง มาลองรัก กับตัวไม้ โปรดวิงวอน หลวงปู่ทวดช่วยที โปรดวิงวอน หลวงปู่ทวดช่วยที มาจีบแม่ไม้แถวนี้ อย่าได้มี พิษภัย รักตัวกลัวตายกูบอกมึงให้เข้าใจ รักตัวกลัวตายกูบอกมึงให้เข้าใจ แม่ไม้แถวนี้ส่วนใหญ่ ล้วนเป็นเมียน้อยของหนังสักทั้งปี หน้าตาหล่อไม่สู้กับพี่ศักดิ์อย่ามากระแสกระแสไว้ เหยียดผมมึงล่อสู้นั่งซักกูไม่ได้หรอก ไอ้ไรก็ว่ามึงล่อสู้นั่งซักเสรีสิ้นก็กูไม่ได้หรอก นั่งซักเสรีสิ้นก็กูเนี่ยหล่อมาดแมนหุ่นดี อยู่หล่อเซ็กซี่ขยี้ใจครูมึงคิดดูสิ เออนู่นก็ไปกินหมูกระทะเร็ว <laughs> ไปกินไหนก็ว่าหมูกระทะไปกินไหมหมูกระทะแกไหนโอ้ร้านเฉียบหมูกระทะ เออไปกินไหมร้านเฉียบหมูกระทะ ร้านเคยลาวร้านไหนนั่งอะไร มึงโฆษณาเคยมึงคนเล่ยังไล่โรยอยู่นู่น โฆษณาคนดูผู้ชมที่เคารพรักนะครับ ท่านที่เอ่อหิวหมูกระทะอยากจะกินหมูกระทะไปที่ริมบึงขุนทะเลจังหวัดสุราษฎร์ธานี ปันเพื่อทองอ้าวเฉียบหมูกระทะไม่รู้จักเหรอร้านนี้เขาดังนะ ร้านก็ดังเหรอ มึงไปแล่ตาคนหมากมายังคน <laughs> ยังแล่ ว่าพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพนะครับไปอุดหนุนกันได้ร้านเฉียบหมูกระทะบึงขุนทะเล โอ้นี่นายนั่งเปิดร้านหมูกระทะเปิดร้านหมูกระทะ เฉียบหมูกระทะ ใกล้เป็นหัวหรือเป็นอะไรใกล้เป็นชุด อ๋อใกล้เป็นชุดนี่ไปสองคนนี่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท หมายความว่าเอ็มอึดอือไปเลย โอ้มีจุดเต่าได้มั้งก็สองเก้าเก้าสามเก้าเก้าสี่เก้าเก้า ไปกี่คนก็ได้ อันไหนกินน้อยก็ใจน้อยอยากจะกินหมากก็ใจหมากเอา มึงกูจะบอกว่าไอ้โต หน้าตาสู้นั่งซักไม่ได้มึงอย่ามาจิตอย่ามาเตี๋ยวจีบแม่ไม้กูขอร้อง เหยียดผมโยมันจ้องอันนี้มาจีบแม่ไม้ อะไรก็ว่าโยมันจ้องอันนี้มาจีบแม่ไม้ เหยียดผมขอโทษทีมึงโยปนีไม่มีใครจีบหรอกกูบอกไว้ กูอยากจะบอกว่าตึงกูหน้าเหมือนจงแต่กูไม่เคยทำลายใคร ไอ้ไรก็ว่าว่าตึงกูโยเหมือนจงกูก็ไม่เคยทำลายใคร แล้วผ่านเพื่อโยเหมือนจงไม่เคยทำลายใคร กูแต่เดี๋ยวขับรถผ่านในแก่หน้าวัดอุทัยชนารามมันแดเขาเขียนหน้าวัดไว้เขาเขียนว่าเพื่อจงทำดี กูไม่เคยเห็นที่ว่าจงทำชั่ว เก็บแม่มการุ่นไม่ค่อยบายกูเลยแหละ คนไม่สบายดีสติสัมปชัญญะไม่มีมันเข้าใจไหมแก กูมันมันลาวมันมันลาวมันใจแล่ อย่าทะเลาะกันเลยค่ะพี่ทองพี่แก้วพี่โถ และไม่ทราบว่าน้องควายยิ่งวันนี้หน้าตาดูบ้องเศร้าไม่ทราบว่ามีความเครียดหรือว่ามีความกังวลอะไรน้องควายยิ่ง น้องควายยิ่งมีความกังวลอะไรไม่สบายใจอะไรบอกพี่ทองพี่แก้วพี่โถมาเลย พี่จะจัดการแก้ไขปัญหาในฐานะที่เป็นคนรับใช้ใกล้ชิดน้องควายยิ่งเองครับ พี่ยอดทองจำดวงแก้วที่ลอยมาติดอยู่ที่ยอดปราสาทของเราได้หรือเปล่าจ๊ะ ไอ้ไรก็ว่า ดวงแก้วที่ลอยมาติดอยู่ที่ยอดปราสาท อ๋อดวงแก้วดวงนั้นเมื่อสองเดือนสามเดือนที่แล้วมันลอยมาติดอยู่ที่ยอดปราสาท มันได้สร้างความเจริญกับพระนครไพศาลีของเราอย่างมากที่สุด ทรัพย์ในดินสิ้นในน้ำประชาชนประชากรอยู่กันในพระนครอยากมีความสุข ถึงเหมือนเพื่อนน้องควายยิ่งมันก็เป็นเรื่องดีนี่ครับแต่ว่าดวงแก้วนั้นลอยมาติดยอดปราสาททำให้พระนครก็เราได้อุดมสมบูรณ์ มันสร้างความเจริญให้กับบ้านเมืองของเราก็จริงอยู่แต่ตอนนี้มันได้สร้างความวุ่นวายให้กับน้องแล้วค่ะ หมายความว่าเพื่อ ก็หมายความว่าตั้งแต่ดวงแก้วดวงนั้นลอยมาติดอยู่ที่ยอดปราสาท ทุกค่ำคืนได้มีชายปริศนา ลอยมากับดวงแก้วมาติดอยู่ที่หน้าต่างห้องบรรทมของน้อง ดวงแก้วดวงนั้นมันกลับกลายร่างเป็นผู้ชายชาตรี รูปร่างกำยำหุ่นดีมากแต่น้องไม่เห็นหน้าตาของเขาหน้าตาเป็นยังไง ลอยมาติดอยู่ที่ห้องบรรทมของน้องกลายร่างเป็นผู้ชายชาตรีผู้ชายคนนั้นเขาได้ใช้กำลังข่มขืนน้อง เมื่อตอนเช้าน้องซื้อที่ตรวจครรภ์จากเซเว่นอีเลฟเว่นมาจนตอนนี้น้องทราบเลยว่าน้องท้องได้สองเดือนแล้วอ้า น้องว่าพลื้อของน้องว่ายิ่ง น้องท้องได้สองเดือนแล้วก็พี่ทอง น้องท้องได้สองเดือนแล้วค่ะเฮียแก ยันฟังกูเมื่อนี่พูดเป็นภาษาจีนเลยพูดว่าพลื้อเชียง่ายแล้ว เราเป็นคนรับใช้ใกล้ชิดอยู่กับน้องควายยิ่งมาตั้งแต่เล็กจนโต อยู่บนพื้นน้องควายยิ่งโตข่มขืนใจกำลัง น้องควายยิ่งทองในซอกเดือนแล้วไอ้ ทำเพื่อแกเราในฐานะคนรับใช้ใกล้ชิด น้องควายยิ่งทุกข์ข่มขืนจนทองไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อ ก็ทำพลือมั่งอะแกว ประหารชีวิต แล้วประหารชีวิตก็ทำไม่ได้มั่ง หนึ่งให้จางเหยียบ ให้จางเหยียบเออ เหยียบตรงไหนเนี่ยก็ให้มึงนอนแล้วคลุมผ้าขาว แล้วจางน้ำหนักประมาณห้าตัน ใช้กำลังกล้า เหยียบไปตรงแต่หน้าอกของมึงนี่นี่หน้าอกนี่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 ตรงนี้ ดังแอก ถึงกันนี้ตายเลยยัดแม่ม ตายเออ อย่างเตะซ่อง อย่างเตะซ่องแต่จำไม่ผิดนี่ก็ให้ควันคอ ทำไรก็วะควันคอ กลัวกลัวเนี่ยแม่ม แล้วก็ทำเพื่อควันคอนั้นเขาเปิดเพลงแบบ มันจะไม่เตะเด็กมึงก็จะไม่มึงหนังแกลักพราน แล้วมือเอาเจียกันมัดมือมั่งมึงผายลัง แล้วก็จะดนตรีแบบในลองดนตรี พอมึงเคลิมเคลิมแล้วควัดดังชึบ คราวนี้ตายอง อย่างเตะซ้ำอย่างเตะซ้ำนี่ถ้าจำไม่ผิดนี่ยิงเปล่า โอ้ยิงเปล่านี่คือยิงเปล่ากางเกงปะนั้นเนอะไม่ใช่เหยียดแม่มยิงหัวมึงไงเปรต ไม่ใช่เปล่ากางเกง มึงเอาไว้ได้ กูถ้าเอากูให้จางเหยียบว่า แล้วใจเอาจางเหยียบเหยียบดังกลึบแล้วก็ตายเลย มึงเอาแร่ กูว่าถ้าเอากูนายว่ายิงเปล่า แล้วก็ไม่ไหวแล้วแกว่ายิงพึ่งเดียวแล้วก็จิบให้เด็ดจามอเลยเลย มึงลองตามโทษที่โทษเอาไว้เลยเออโทษมึงเอาไว้เลยหนูแกตายโอ้กันเร็วเรา มึงเอาไว้แร่ กูถ้าเอาได้ถ้าเลือกได้ก็ขอเป็นก๋วยเตี๋ยว แต่เป็นก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวกูขอเป็นน้ำข้นน้ำข้นเนี่ยติดนี่ใส่ใน เอ่อกาบาดด อีซูซูก็ได้ แต่ขอเป็นตอนเดียวนะเดี๋ยวใช้แค่ตอนตอนเดียวตอนเดียวได้มากเลยเจ๊ประตูได้เดียว พอได้ก๋วยเตี๋ยวแล้วใส่ก็ไปลูกชิ้นประมาณสามพันลูก แล้วก็สับหมูสับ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  ลงเข้าไปในกระบะอีซูซู แล้วพอใส่ในกระบะอีซูซูแล้วก็เครื่องสูบน้ำ เครื่องสูบน้ำไปใส่ในหลังกระบะพอใส่ในกลางหลังกระบะแล้วเอาใส่เออแกว่ามันระบายน้ำเข้าในปากกู ถึงการนี้สตาร์ทเครื่องแล้วกูอาปากรับมันดูดังวูม เก็ดไม่มีตายห้องยวน ว่านึกเรื่องแดกอยู่ตายเปรต